สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
รัฐบาลจีนได้จัดตั้งทีมสอบสวนระดับสูงหลังจากมีข้อกล่าวหาว่ารถบรรทุกน้ำมันปรุงอาหารไม่ได้รับการทำความสะอาดอย่างถูกต้องระหว่างการขนส่ง สำนักงานด้านความปลอดภัยด้านอาหารได้ประกาศการสอบสวนระหว่างแผนกพร้อมทั้งให้คำมั่นว่าผู้ที่รับผิดชอบจะต้องถูกลงโทษอย่างรุนแรงตามกฎหมาย ตามการรายงานระบุว่าบริษัทดังกล่าวคือซิโนแกรนซึ่งเป็นบริษัทจัดเก็บและขนส่งเมล็ดพืชที่ใหญ่ที่สุดของจีนตามการรายงานยังระบุอีกด้วยว่าบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่า Hopeful Grain and Oil Group ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนี้อีกด้วยหลังจากมีการเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวทั้งสองบริษัทได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นจริงตามที่ถูกกล่าวหาโดยทางบริษัทได้อ้างว่ารถบรรทุกน้ำมันที่สื่อรายงานนั้นไม่ได้เป็นของกลุ่มบริษัทและไม่มีปัญหาด้านคุณภาพกับการผลิตน้ำมันอีกด้วย เนื่องจากทางบริษัทมีระบบปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัดปฏิบัติตามมาตรฐานการทำงานและป้องกันความเสี่ยงจากการปนเปื้อนต่อเมล็ดพืชและแหล่งสำรองน้ำมันด้านสถานีโทรทัศน์ CCTV ซึ่งเป็นสื่อของรัฐรายงานเมื่อต้นสัปดาห์นี้โดยเรียกการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการวางยาพิษและแสดงให้เห็นถึงการไม่คำนึงถึงชีวิตและสุขภาพของผู้บริโภคอย่างที่สุด ซึ่งทางฝั่งผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเปิดเผยถึงอันตรายต่อสุขภาพหากน้ำมันเพื่อการบริโภคปนเปื้อนน้ำมันเชื้อเพลิงโดยกล่าวว่าการใช้รถบรรทุกสารเคมีสำหรับการขนส่งน้ำมันพืชย่อมส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนตกค้างอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างไรก็ตามในขณะที่การบริโภคน้ำมันที่มีสารเคมีตกค้างในระยะยาวอาจก่อให้เกิดพิษต่อร่างกายโดยมีอาการต่างๆเช่นคลื่นไส้อาเจียนและท้องเสียและอาจทำให้เกิดความเสียหายอย่างถาวรต่ออวัยวะต่างๆรวมถึงตับและไตอีกด้วย